นะครับ กราบสวัสดีครับพี่ๆ น้าๆ เพื่อนๆ นักตกปลาทุกๆ ท่าน และชาวมักหาอยู่หากินครับผม มื้อนี้กะสิพามาตรวจสอบอาวุธครับ กะมื้อวานนี้นะครับเนาะ มีหมู่เพิ่นไปยิงปลาครับพี่น้อง เพิ่นได้ปลา เพิ่นเลยมาชวนพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้กะสิมาตรวจสอบอาวุธครับ ว่ามันยังใช้งานได้บ่ครับผม กะปีนี้กะไปหลายเทื่อแล้วแหละครับ แต่ว่ายามฝนยามฝายน้ำล้นนี่ยังบ่ทันได้ไปครับผม ก็เลยสิพามาตรวจสอบครับ เอาครับผม ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกครับผม ก็เลยบ่ได้ไปไสครับ ก็เลยตรวจสอบอาวุธครับผม เอาครับ ตัวที่นี่ก็ที่ผมเอาไปใช้กันนี่ครับ ชุดนี่ครับ ชุดดำน้ำครับผม ก็เอาออกมาเบิ่งแล้วก็ใช้ได้ครับผม ขาดก้นคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหม <laughs> ใส่โดนหลายพี่น้อง ใส่คุ้มแล้วนะครับนี่ ก็บ่คุ้มปานใดแหละครับ มันก็ซื้อมาได้นำปีนี่ครับ ไปดุมันก็เลยขาดพี่น้อง ตัวนี้ก็นี่ครับ ยางใหม่ครับ สั่งมาไว้แล้วครับ แต่บ่ทันได้ใช้ครับผม นี่ก็กันเพื่อมันอ่อนนะครับเนาะ ก็จั่งสิได้เปลี่ยนครับ อันนี้ก็ 16 มิลครับ ฮูน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ 16 มิลรูเล็กครับผม แบบหนาปึกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่หนาปึกเลยครับผม นี่ครับ อาวุธของผมก็ได้ครับ ก็สิพามาตรวจสอบครับว่ามันจะยังใช้ได้บ่นะพี่น้องเนาะ ยางก็บ่ได้ใส่หลายครับผม ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่เส้นครับ ใส่สี่เส้น ก็ 2-3 โลนี่ก็สบายพี่น้องเอ้ย ปลาโดนี่บ่มีปัญหาครับผม แต่ว่าปลาพวกปลายี่สกไทย พวกปลาอันนั้นก็อยากยอมอยู่ครับ เขามันบ่ใหญ่อีหลี มันต้องยาวกว่านี้ครับ อันนี้ปืนสั้นครับพี่น้อง ปืนยาวก็มีอยู่ครับ แต่ผมใส่ไกอันเดียวครับผม เพราะว่าจั่งใดมันก็ได้ใส่ไกตัวเดียวกันนะครับเนาะ ผมก็เลยปลดไกตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นครับ แล้วผมเอาปืนยาวมาพี่น้อง เอานี่ครับ นี่ก็เป็นปืนยาวครับผม ตัวนี้ยาวครับผม นี่ อันนี้เฮ็ดเองครับผม เฮ็ดเอง เฮ็ดเองคู่บอกครับ บอกนี่ก็เฮ็ดเองครับ บอกนี่ อันนี้ก็เฮ็ดเองคือกันครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดเองครับ แต่ว่าผมสิใส่ไกอันเดียวครับ เวลาผมไปนะ ผมสิถือไขควงไปอันหนึ่งครับผม เวลาน้ำใสแฮงครับ ผมสิเปลี่ยนไกตัวนี้มาใส่ตัวใหญ่ครับผม ตัวยาว ตัวนี้ก็อยู่ราวๆเมตรครับผม เมตรหนึ่งครับ แต่ว่าลูกดอกตัวนี้มันเป็นลูกสแตนเลสครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามาให้มันครับ นี่ครับ มันเป็นลูกดอกสแตนเลสครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้หาซื้อเอาครับลูกตัวนี้ แต่ว่าลูกตัวนี้เฮ็ดเอาครับ ลูกตัวนี้เฮ็ดเอาเองครับ ตัวนี้ของอ้ายเพิ่นครับตัวนี้ ก็เลยเอามาใส่ครับผม แล้วลูกมันใหญ่ครับตัวนี้ ลูกใหญ่ครับ ลูกสแตนเลส มื้อนั้นเพิ่นได้มา 20 โลพี่น้อง ตัวเดียว ปลายี่สกไทยครับผม โอ้ บ่ธรรมดาครับ ปานควายน้อยดึงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ปานควายน้อยดึงหมดแล้วครับ ก็เลยมาตรวจสอบเบิ่งครับว่ามันสิได้ มันใช้ได้บ่ สิเอายางใส่ตัวยาวไว้พร้อมครับผม นี่ครับ สิเอายางมามัดใส่ตัวยาวไว้พร้อมครับผม ว่าลางเทื่อมันก็มีตัวใหญ่เข้ามานะครับ แล้วก็น้ำมันใส อาจสิเห็นไกลครับผม ก็เลยต้องเอาปืนใหญ่ไปนำ ปืนน้อยไปนำครับ ก็มื้อใดพุ้นล่ะครับ ว่างๆ ครับ อีหลีจั่งสิไป แต่มื้อนี้ตรวจสอบซื่อๆ ครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่ได้เช็คครับผม พี่น้อง คันมันยิงบ่เข้าบ่ต้องห่วงพี่น้อง ยางเป็นกำครับผม <laughs> เพิ่นไปเมื่อนั้นเพิ่นว่ายิงบ่เข้าตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง ยิงบ่สอดเพิ่นว่า โอ้ แสดงว่าไคเติบเลยพี่น้องเอ้ย ยิงบ่เข้านี่ 20 โลขึ้นพุ้นแหละครับ อ๋อ แสดงว่าดีอยู่ครับ ยังใช้ได้อยู่ครับผม อันนี้ไกรุ่นนี้นะ ผมใส่ไกมีเซฟด้วยครับนี่ นี่ครับ เซฟครับ มีเซฟ เพราะว่าลางเทื่อเฮาลงไปนำน้ำเนาะครับเนาะ เฮาบ่จักเนาะครับเนาะ ว่ามันสิอิหยังสิไปของไปหยังเนาะครับ นำช่วงไกมันนี่ ก็เลยเอาแบบไกมีเซฟครับผม มันสิแบบมีเซฟมันสิปลอดภัยกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาลงไปนำน้ำเฮาก็บ่จักว่าหยังสิของมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ ก็อันนี้ครับ ตัวเป็นแนวถ่วงน้ำหนักครับ อันนี้ 6 กิโลซะบ่ครับตัวนี้ <laughs> อันนี้เป็นโซ่ครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ บ่ได้ใช้ครับ มาครับผม <laughs> ครับ <laughs> นี่ครับ บ่ได้ใช้โดนพุ้น ขี้ขนิมกินแล้วพี่น้อง อยู่ในพุ้นครับ <laughs> นี่แหละครับ จั่งว่าตรวจสอบ ยังมีขี้เข็บมีงอด เข้าไปอยู่ครับพี่น้อง มัดนำเอวไปกัดเห็นได้ใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวนี้ 5 โล 6 โลพุ้นนะครับนี่ หนักครับ โอ้ พี่น้อง มีอันนั้นให้เบิ่งครับผม นี่ครับ มีหลักฐานไว้เบิ่งพร้อมพี่น้อง เพิ่งได้มา <laughs> เพิ่นย้านอันนั้นเนาะ เพิ่นก็คั่วปันกันแล้วนะครับเนาะ ปลายี่สกไทยนะ เพิ่นก็เลยเอาเกล็ดมาฝากให้เบิ่งครับผม พุ้น เบิ่งพี่น้อง เกล็ดปลา ใหญ่บ่พี่น้อง <laughs> ใหญ่คักแล้ววะพี่น้อง เบิ่ง อมมือพี่น้อง บังเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ พี่น้อง <laughs> ยังใหญ่บ่ใหญ่ครับผม 20 กว่าโลเลยพี่น้องเอ้ย นี่เกล็ดตัวนี้ โอ้ สุดยอดครับ บ่ธรรมดา เห็นแต่เกล็ดมันก็พอแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวมันนี่คิดสภาพเอาโลดครับ 20 โล กระติกกับน้ำมัน 18 ลิตรนี่ ส่ำใดส่ำนั้นครับผม บาดนี้ 20 กว่าโลพี่น้อง โอ้ย จังพี่น้องเอ้ย เฉพาะเกล็ดมันนี่ก็ปานก้นเบียร์ช้างแล้วครับ เอาครับ ตอนนี้ก็สิพาตรวจสอบมึงครับ ว่ามันขาดยังไงครับสิได้ใส่ยาง อันนี้ก็สิตัดครับผม ตัดเลยครับนี่ ตรวจสอบเช็คสภาพครับผม ปานรถยนต์ครับผม <laughs> อันนี้ก็สิใส่สองครับผม ใส่สองแล้วก็เป็นใส่สี่คือกันครับ คัตเตอร์ตัดเลยพี่น้อง ครับ ผมก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายเวลายิงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่มีกล้องพี่น้อง กล้องใต้น้ำบ่มีครับผม อีกอย่างหนึ่งก็ยามนี้มันก็บ่ค่อยได้ไปครับ แต่ว่านี่ครับ แนวล้างหน้ากากผมสิใส่ออยล์นี่นะครับ ออยล์เด็กน้อยนะครับพี่น้อง ออยล์อาบน้ำเด็กน้อยครับผม เพราะว่าเวลาเราลงไปนำน้ำมันสิเกิดหมอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้เอาออยล์ล้างครับ มีแต่ยางพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้บ่เข้าเนี่ย เอาใส่เบิดนี่บ่เหลือพี่น้องเอ้ย มันฮอด 30 โลพุ้นพี่น้อง <laughs> เปิดยาวนี่ครับ เอาครับพี่น้องครับ ก็แสดงว่าอาวุธก็ใช้ได้พี่น้องเอ้ย ทดสอบซื่อๆพี่น้องเอ้ย จักมื้อสิพาไปลองเบิ่งพี่น้อง แต่บ่มีกล้องก็สิถ่ายเพิ่นอยู่เทิงบกพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังดีหมดครับผม บ่มีหยังกัดดอกพี่น้อง ย่านแต่ยางครับ ยางก็หากะเปลี่ยนนะครับ ยางนี่ก็ได้ หากะเปลี่ยนแล้วจั่งซื้อตัวนี้มาใหม่พี่น้อง อันนี้ก็แนวอุดหูครับพี่น้อง กันน้ำเข้าหู <laughs> เพราะผมยังเจ็บหูอยู่พี่น้อง อันนี้ก็สิเอาใส่ยางนี่นะครับเนาะ ไว้ เตรียมไว้ครับ เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็บ่ค่อยว่างแล้วพี่น้อง ถ้ามีเวลาได้ไปอยู่ครับ เอาครับ กะถ้าลุ้นถ้าชมกันตอนไปยิงไปพี่น้องเอ้ย กะแสดงว่าอาวุธกะพร้อมครับ ใช้ได้คู่บอกครับพี่น้อง เฮ็ดเอาง่ายๆครับ ปืนยิงปลานี่เด้อพี่น้องเด้อ อันซื้อก็หมดเงินหลายครับ อันนี้ซื้อไกมาแค่เนาะ 650 บ่ครับ ไกมันตัวนี้ ไกมีเซฟ ซื้อก็แต่โดนแล้วครับนี่ ก็มันละแพง คู่มื้อนี้ก็บ่แพงปานใดครับพี่น้อง คู่มื้อนี้แบบมีเซฟนี่ 380 ก็มีครับผม แบบมีเซฟนะ เอาครับ กะเขยสกลพาลุยกะสิฝากคลิปตรวจอาวุธไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม